เอาละเฮ้ย นี่ วันนี้ลุงเทียนทำอาหารแบบ จาก พ่อครัวบ้านๆเว้ยทำอาหารภัตตาคารเว้ยทำอาหารร้านอาหารร้านเหล้าเว้ยนี่ ปูปักผัดผงกะหรี่ไข่เค็มเว้ยเออไม่ธรรมดานะลุงอ่ะดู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 สีสันรสชาติอร่อยด้วยเว้ยโอ้โหนี่สุดยอดฮะ เฮ้ยไปดูวิธีการทำกันเว้ยเออเอออย่าหาว่าลุง ธรรมดาเป็นกุ๊กบ้านนอกนะเว้ย อาหารเราก็ทำเป็นนะเว้ย สวัสดีครับผม Uncle Tian Palao นะครับ วันนี้ลุงนี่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 วันนี้ลุงได้ของฝากมาเว้ยเออวันนี้ลุงไม่ได้ซื้อเองเว้ยนี่ปูม้าเว้ย เออตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เว้ยแต่ว่าเป็นของฝากอะ ทลอยว่ามันจะคงจะไม่สดเหมือนจากออกจากทะเลแต่ว่ามันก็พอได้อะเฮ้ยเออนี่ได้ อันนี้เขาเขาซื้อปูม้ามาฝากลุงเว้ยลุงก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำเป็น ปูผัดผงกะหรี่ดีฝ่าเว้ยเออ เออเฮ้ยถ้าจะดีเว้ยวันนี้ลุงกินแบบกินหรูนะเว้ยกินปูเว้ยปูม้าปูทะเลเว้ย เครื่องเครื่องส่วนผสมนะเว้ย ก็จะมีนี่นี่ก็มีปูม้าแน่นอนละมันมีอยู่แล้วแล้วก็จะมีนี่เฮ้ยในเมื่อเป็นปูผัดผงกะหรี่ ก็ต้องมีผงกะหรี่สิเว้ยเออแต่แล้วก็จะมีนี่เฮ้ย หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกพริกแดงพริกหยวก อะไรแล้วแต่ที่เองมี แล้วก็มีต้นหอมเว้ยแล้วก็จะมี ขึ้นช่ายเออนี่เห็นไหมเออวางไว้ก่อนเว้ย เสร็จแล้วก็นี่จะมีนมนมนมสดเนื้อนมข้นจืดอ่ะเออ เสร็จแล้วก็จะมีไข่เว้ยวันนี้ลุงจะลุงจะไข่ใส่ไอ้นี่เดี๋ยวเว้ย ลุงจะใส่ไข่เค็มด้วยเว้ยเออนี่นี่พอผ่าออกมาเนี่ยนี่มันยังมันเยิ้มอยู่เว้ยอันนี้ไข่เค็มอันนี้เป็นไข่เป็ดธรรมดานะเว้ยเอออันนี้ถ้าเองไม่มีไข่เป็ดไม่เป็นไรใช้ไข่ไก่ก็ได้เออ ไม่ต้องซีเรียสทำกินเองเว้ยเออนี่ นะเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวลุงจะหั่นสาธิตไอ้หั่นไอ้ตะปูนี่สักตัวสองตัวก่อนเสร็จแล้วก็ เราก็จะไปทำการผัดกันเลยจะได้ไม่ยื่นเยอะมาก อ่ะนี่เราเริ่มมาหั่นปูด้วยเริ่มแรกเราก็แกะแกะปูก่อนเว้ยเออแกะปูนี่เป็นไงแกะนี่แกะปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาเอานี่เอาเอาฝามันไว้ปุ๊บเสร็จแล้วเองก็นี่เองก็นี่หั่นกลางเลยกรึบ นี่ ถ้าถ้าเองว่าตัวมันไม่ใหญ่มากนะเว้ย เองเอาแค่นี้ก็พอเนี่ยเออแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปหั่นสี่หั่นสองพอเออหั่นสองพอเว้ยเฮ้ยตัวไม่ใหญ่เว้ยเออนี่ของของฝากเว้ยเออ ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวใหญ่ต้องไปซื้อเอง อันนี้ขอเอามาให้ นี่ กึ๊บนี่ เรียบร้อยหั่นนี้ ตามชอบตามที่เองชอบเลยนะเออ ไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไป ไปเริ่ม เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำน้ำซอสก่อนน้ำน้ำปรุงที่จะทำไอ้ไอ้นี่ ไอ้ ผัดปูผัดผงกะหรี่ เฮ้ยนี่เรียบร้อยเว้ยลุงก็หั่นแล้วนี่เป็นไงเออของฝากได้เยอะซะด้วยเว้ยมีประมาณสักสิบกว่าตัวแต่ตัวไม่ใหญ่เนี่ยมันก็สดพอได้นะเว้ยแต่ว่ามันถึงขนาดแบบจดจานแล้วนะเว้ย เออทีนี้เราไปทำขั้นตอนการ ทำน้ำซอสหรือว่าน้ำ ปูผัดผงกะหรี่ก่อนเริ่มแรกเลยนะเว้ยนี่อ่ะ เนื่องจากเราใส่ไข่เค็มเว้ยเราก็เอาเอาเอาไข่เค็มเอาเฉพาะไข่แดงด้วยเออเอาไข่แดงอันนี้ลุงเอาเอามาหนึ่งใบ แต่ก็ว่าเองชอบมากกว่านี้เองก็ใส่ได้นะเว้ยอันนี้ลุงแบบเอามาให้มันได้แบบรสชาติมันๆนะเว้ยไข่แดงเอา ไอ้ไข่เค็มเว้ยเออให้มันแบบ มีติดไข่ขาวมั่งไม่เป็นไร แต่ว่าส่วนไข่ขาวเนี่ยอย่าใส่ไปมากเดี๋ยวเพราะมันจะเดี๋ยวมันจะเค็มไงเราก็ยีก่อนยีเว้ยยี นี่เสร็จแล้วเราเรายีแบบไข่แดงของไข่เค็มเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะสำหรับลุงนะถ้าว่าได้สักสามสามใบเนี่ยลุงว่ามันก็จะก็จะแจ่มเลยจะเข้มข้นกว่านี้เอองบน้อยเว้ยมีใบก็ ไม่เป็นไรเสร็จแล้วก็นี่ใส่นี่เว้ย นมสดเว้ย ใส่ลงไป นมสดนมจืดทั่วไปที่อยู่ตามร้านสะดวกซื้อ ร้านขายตามข้างบ้านเองเนี่ยเออเนี่ยใส่ประมาณถ้วยเกือบเกือบถ้วยนะเอออันนี้ไว้ กวนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็นี่ ซีอิ๊วขาวเว้ยซีอิ๊วขาวเออ เอาสดๆเลย สักนี่ หนึ่งช้อน พอมันล้นออกไปบ้างนะเว้ยสองช้อนเออเราก็แบบไม่ต้องให้เต็มช้อนดีเออ สามช้อน แล้วก็นี่อ่ะน้ำมันหอยเว้ย น้ำมันหอย หนึ่งช้อน สองช้อนเว้ยอ่ะสามช้อนเออเมื่อกี้ใช้มือซ้ายไม่ถนัดเออกวนให้เข้ากันเว้ย กวนก่อนทั้งหมดนี้ต้องแบบกวนให้เข้ากันเว้ยเออกวนเข้าไป นี่ น้ำตาลทรายเว้ยหนึ่งช้อนโต๊ะเว้ยเออใส่ลงไปแล้วก็กวนเออเออกวนเข้าไป แล้วก็นี่เฮ้ย ไม่ไม่ได้บอกในเมื่อกี้นะเว้ยน้ำมันพริกเผาเว้ยน้ำมันพริกเผาหรือว่าเองถ้าเองมีพริกเผาเองก็ใส่ได้นะเว้ยใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะเว้ยเออ นี่น้ำมันพริกเผาเว้ย ถึงมันจะเป็นน้ำมันมันก็มีรสเผ็ดเว้ย พริกไทยเว้ยเอากลิ่นนะเว้ยเออเล็กน้อยเว้ยไม่ต้องเยอะมากแต่ถ้าเกิดเองชอบเองไม่เป็นไรส่วนน้ำตาลเนี่ยถ้าเกิดว่าเองชอบแบบหวานมากๆความหวานก็แล้วแต่เองนะแต่ถ้าสำหรับลุงลุงว่าแค่ช้อนโต๊ะ มันก็จะรสชาติมันก็จะกลมกล่อมพอดีพอดีพอดีแล้ว เนี่ยไอในขั้นตอนเนี้ยมันจะมันจะช้าตอนตอนตอนไอ้ปรุงน้ำนี่เนี่ยแล้วก็จะมีนี่ด้วยนี่ผงกะหรี่เว้ยเออผงกะหรี่ใส่ไปหนึ่งช้อน เออสองช้อนเว้ยเกือบเกือบสองช้อนตีตีให้เข้ากันเลยด้วยเออตีเข้าเออ นี่แหมสุดยอด เป็นไง ใครยังไม่ได้ทานทำเลย สุดยอดแล้วเนี่ย อืม ก่อนที่จะใส่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่เนี่ยเว้ยเออ ในขั้นตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ใส่ไข่เป็ดไข่ไก่นะเว้ยเราลองชิมก่อนนะเว้ยชิมชิมไอ้น้ำเนี่ยเออลองกินก่อนเออ ลุงว่าได้เลยว่ะสำหรับลุงนะไม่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 หวานมากไงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบหวานมากก็ก็ไม่เป็นไรก็ ก็ใส่เพิ่มไงเออเรากินเองเว้ย เสร็จแล้วก็เอาถ้วยมาอีกใบเว้ยอันนี้อันนี้ไข่ ส่วนไข่เนี่ยจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้เออ เดี๋ยวลุง อันนี้ไม่ผิดกติกานะแต่ก็ไม่มีไข่เป็ดก็เอาไข่ไก่ เออนี่ไข่เป็ด สำหรับลุงว่าไข่เป็ดมันๆหน่อยเว้ยแล้วใส่ไปสองลูกเว้ยใส่ไปหนึ่งลูก แล้วก็ใส่ไปอีกลูกหนึ่ง นี่ ว้าบเป็นสองลูกเออไข่เป็ดเปลือกมันจะหนานะเว้ยแต่แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยเว้ยเออทำไมเราไม่ใส่ไปในนู้นในน้ำนู้นเลยเว้ยมัน มันจะไม่เนียนไงเออเราตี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 ต่างหากเลยนี่ตีต่างหากแล้วค่อยไปผสมกัน นี่ปั๊บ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  เรียบร้อยเว้ยพอตีได้เข้ากันแล้วก็นี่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 เราก็เทรวมกันเลยเนื่องจากเราชิมรสแล้วนะเว้ยเราชิมรสแล้วเออเราชิมรสแล้ว เออแล้วก็กวนให้เข้ากันเลยเว้ยเออแค่นั้นน่ะง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมือไม้เก้กังจริงลง ไงเรียบร้อยก็ เนี่ยพอกวนให้เข้ากันเนียนกันเรียบร้อยก็อันเป็นเสร็จพิธีเว้ย ทีนี้ก็ไปผัดสิวะเออรออะไรหิวข้าวเลยเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะให้ให้ร้อนนะเว้ยใส่น้ำมันไปเล็กน้อยเว้ยน้ำมันพืชไม่ต้องเยอะมาก เออในขนาดนี้พอ เสร็จแล้วก็นี่กระเทียมเว้ยกระเทียมที่เราโขลกเว้ยเออใส่ลงไปเออผัดผัดผัดกระเทียมให้หอมนะเว้ยผัดไป มามับมามับเขาให้ เออ ผัดกระเทียมให้หอมนะเว้ยไม่ถึงขนาดขั้นกระเทียมเจียวนะเว้ยเอาแค่ พอกระเทียมมันหอมนะเว้ยเสร็จแล้วก็นี่เราก็ เอาปูของเราเนี่ยเทใส่ลงไปนี่เออใส่ลงไปผัดเลย นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ผัดเลยปึ๊บ มับ มับ ถ้าตอนนี้ใช้ไฟกลางเว้ยไฟกลางถ้าเกิดเองใช้เตาแก๊สนะถ้าเตาถ่านเองก็ลาไฟซะหน่อยให้มันอยู่อยู่แบบ ขนาดแบบไฟกลางๆอ่ะเออ เสร็จแล้วก็ ก็ปิดฝาเว้ยเองก็อบไปอย่างเงี้ยประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะเว้ยเพื่อให้ปูมันสุกก่อน นี่ลุงก็ผัดมาเอ้ยอบมาประมาณสัก ห้าหกนาทีแล้วเออแล้วก็ลองมาเค้าๆกันถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไปนะเว้ยเองเองก็เติมน้ำได้ แต่ว่า เนื่องจากปูเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีน้ำมากเหมือนกับ ไอ้ปลาหมึกไงเออ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันใช่ไหมอันนี้อันนี้ลุงไม่ได้ใส่น้ำเลยนะเว้ยเออเนี่ยเนี่ยมันก็มีอยู่เออเราก็ปล่อยอีกสัก ลุงขออีกสัก สองนาสองนาทีเว้ยเอาให้ชัวร์เว้ยเออเอาให้มันแบบมันสุกเว้ย นี่สองนาทีผ่านไปเว้ยเออนี่เราก็อบ ให้มันแบบคิดว่ามั่นใจว่ามันสุกแล้วนุ้ยเสร็จแล้วก็นี่เดี๋ยวลงแป๊บนึงนะเออ นี่ ไอ้นี่เว้ยผงกะหรี่เราเหลือ อยู่เล็กน้อยป่ะเราก็เทใส่ลงไปเลยเนื่องจาก ไอ้เจ้าเครื่องเทศพวกนี้นะเองอย่าไป เองอย่าไปใส่มันมากเกินไปนะเว้ยอันนี้เท่ากับว่าลงใส่ในน้ำซอสนะสองช้อนและนี่เหลือเกือบช้อนเหลือเกือบช้อนโต๊ะใช่ไหม ก็ประมาณอยู่ประมาณสามช้อนโต๊ะ ไอ้พวกเครื่องเทศของพวก พวกนี้นะถ้าใส่มากเกินไปมันก็จะไปกบไอ้พวกนี้นะเว้ยเอออยู่ประมาณอย่าให้เกินสามช้อนโต๊ะเว้ยเออ นะ เสร็จแล้วก็นี่เฮ้ยน้ำซอสเราที่เราทำเว้ย นี่ ค่อยๆราดเว้ยเทโครมมานี่ ตอนนี้เองเร่งไฟเลยนะเว้ยเองถ้าเป็นเตาถ่านเองก็ใส่ถ่านลงไปถ้าเป็นเตาแก๊สเองก็เร่งไฟขึ้นมา ให้อยู่ระดับไม่ถึงขนาดแรงมากนะเว้ยอยู่ประมาณว่าปานกลางอ่ะ เออเพื่อจะทำให้ไอ้น้ำซอสเนี่ยเรามันสุกเว้ย เขาหน่อยเขาเรา เออ เมื่อใส่ไอ้น้ำซอส ไอ้ผัดผงกะหรี่ไปแล้วเสร็จแล้วก็นี่ก็จะมีหอมหัวใหญ่เว้ยเออหอมหัวใหญ่แล้วก็จะมีพริกแดงพริกหวานเนี่ยใส่ลงไปโครมลงไปให้ ส่วนไอ้ต้นหอมกับขึ้นช่ายเนี่ยไว้เดี๋ยวใส่ตอนหลังเว้ยเออ เคล้าเว้ยเคล้า เห็นไหมเคล้าวันนี้ลุงเทียนกินไฮโซเว้ย <laughs> กินปูผัดผงกะหรี่ อันนี้เราก็เออผัดไปผัดจน ไอ้หอมหัวใหญ่เนี่ยมันสุก ก็ ใส่ต้นหอมก็ขึ้นช่ายได้ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม เออเมนูนี้ดีอย่างคือเราปรุงในในน้ำซอสแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องใส่ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วไงมันอร่อยอยู่ในตัวแล้วนี่เสร็จแล้วก็ขึ้นช่ายเว้ยอันนี้ตามชอบเองเลยนะเว้ยใส่แล้วก็ผัดให้มันสลบ เออเดี๋ยวมีกลิ่นหอมเว้ยเออ พอเจ้าขึ้นช่ายสลดแล้วก็อ่านไปเสร็จพิธีเว้ยเออนี่อ้าววันนี้ลุงกินไอ้นี่เว้ยดูนี่ เอาตักเสิร์ฟเลยเว้ย ปูม้าผัดผงกะหรี่เว้ย ไข่เค็มด้วยเออ นี่เป็นไง อืม อร่อยยั่วๆเว้ยไปกินข้าวกันเว้ย เรียบร้อยเว้ยอันนี้ก็เป็น นี่ ปูเมนูเมนูปูเว้ยเออเมนูอาหารทะเลลุงก็ลุงออกตัวก่อนเลยนะเว้ยลุงไม่ค่อยถนัดไออาหารประเภทนี้นะเว้ยลุงจะเป็นอาหารอาหาร ไทยหรือว่าอาหารพื้นบ้านน่ะแต่ว่าถ้ามันมีมาแล้วก็ลุงก็ไปหาข้อมูลแล้วก็ลองทำดูแต่ว่าจริงๆลุงทำมาหลายครั้งแล้ว สูตรนี้อร่อยจริงเว้ยทำนี่ อร่อยจริงใส่ตามสูตรเลยนะ ไม่ต้องขาดไม่ต้องเกินเลยไอ้พอดีเลยนี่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 เป็นไงอือ ขอลังไม้ได้ไหม บวบ อือ โอ้โหสดว่ะเฮ้ย รสชาติมันจะออก หวานเค็ม แล้วก็จะมีเผ็ดนิดเดียวจากไอ้น้ำมันไอ้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเองใส่อยากได้เผ็ดนะเว้ยเองก็ใส่ไอ้แบบน้ำมันไอ้พริกเผาไปเลยตัวพริกเผาไปเลยลุงใส่แต่น้ำมันใช่ปะ เออรสชาติมันก็จะแบบออกกลางๆแบบจีนๆเลยเว้ยเออเอ้ยฮ่าเอ้ยหน้าตาก็โหดโหดบ้านนอกบ้านนอกผัดออกมาได้จีนๆเว้ย คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วย คลิปนี้ลุงไปก่อนนะครับผม Uncle Tian Palao ครับสวัสดีครับ